สวัสดีครับ วันนี้เจ้าขุนจะมาทำอันนี้เองนะครับ ก็คือมีเต้าหู้ แล้วก็เอ่อวุ้น
ไม่ใช่วุ้นลูกเขาเรียกเฉาก๊วย
อันนี้คือเฉาก๊วยนะครับ เรามาทำกันเลยได้ไหม
ได้นี่ถั่วนี่พุทรา
มา อันดับแรกตักอันนี้ขึ้นมา
ครับผม
ชุบผู้ชมตักอันนี้ขึ้นมาใส่ก่อนใช่ไหมครับ อุ้ย เลือดสาย
ไปเปลี่ยนไปน้องไปเปลี่ยนเลย
ได้แล้ว
อันนั้นใส่ไหมถั่วธัญพืชเนี่ยมันมันไม่อ้วนนะเวลากินอ่ะ
ขอลองชิมก่อนนะ
ไม่ได้สิชิมไม่ได้
งั้นไม่ไม่เอาดีกว่า
พุทราเอาไหม
มุชาไม่เอามีเม็ด
ไม่เอา
เจ้าขุนชอบอันนี้อย่างเดียว
โอเค
ต่อไปก็ใส่
ใส่น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
อ่ะเดี๋ยวมาทำให้น้ำเต้าหู้
ไม่เดี๋ยวพี่ทำเอง
ไม่ได้มันไม่ถึง
มามาเดี๋ยวพี่เคยใส่เองนะ
เจ้าเฉาก๊วยเหรอ
ต่อไปก็
เดี๋ยวมาทำให้
ว้าว อู้
เอาพอละ
ว้าว
เอาแต่ตัว